จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นที่ผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ครับเป็นเรื่องของนักโทษที่ติดโควิดและก็มารักษาตัวนะครับที่โรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตครับแต่ว่าพอเอาไปเผาแล้วนะครับ พอเผาแล้วพอโลงไหม้ครับแต่ว่าศพไม่ไหม้ครับ ศพไม่ไหม้นะครับต้องเพิ่มน้ำมันอีกครับเพิ่มน้ำมันครั้งที่2ก็ยังไม่ไหม้นะครับขนาดว่ากดซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ยังไม่ไหม้ครับผลสุดท้ายทางด้านพระเองต้องมีการพูดง่ายว่าบอกกล่าวเจ้าของร่างนะครับให้ไปสู่สัมปรายภพนะครับบอกกล่าวในที่สุดจึงสามารถที่จะทำให้ไฟไหม้ได้ครับไหม้ถึงสองเรียกว่าต้องเผาถึง2รอบ3รอบครับและเขาบอกว่าเนื่องจากว่าคนนี้เขามีการลงอาคมเอาไว้ครับนะก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาครับนะฮะโดยที่ทางด้านไทยรัฐนำเสนอข่าวนี้เพียงแค่ฉบับเดียวครับ ก็ปรากฏว่ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้ครับไทยรัฐยังคงให้ความสนใจกับเรื่องนี้ก็เลยตามไปที่ครอบครัวของผู้วายชนครับว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้ทางด้านคุณพ่อเองก็เผาไม่ไหม้เช่นเดียวกันมันมีข้อเท็จจริงเป็นประการใดครับนะฮะ ทางด้านไทยรัฐก็เลยเกาะติดสถานการณ์เรื่องนี้เพียงแค่ฉบับเดียวครับ ก็ได้ปมมาว่านะครับความคืบหน้านักโทษโควิดนะครับตายร่างเผาไม่ไหม้แม่เผยเท่าที่ทราบลูกชายศักดิ์เสือเพ่นและก็ยันเก้ายอดครับ ส่วนสามีตอนที่ตายก็เผาไม่ติดเหมือนกันต้องให้คนมีวิชานะครับหมอธรรมมาทำพิธีขณะที่เพื่อนคนตายยืนยันได้ว่ามีได้วิชาสมัยสงครามโลกมาด้วย นะฮะ อาจารย์เป็นพระถ่ายทอดให้แก่ลูกศิษย์ และก็คนนี้เป็นรุ่นสุดท้ายด้วยครับนะฮะเป็นรุ่นสุดท้ายด้วย ครับจากกรณีที่นักโทษ ติดเชื้อโควิด -19 เสียชีวิตนะครับก็คืออาคมนี้คือป้องกัน ตีรันฟันแทงได้นะครับของมีคมได้นะครับเผาไม่ไหม้แต่ว่าแพ้โควิดครับโควิดสามารถเอาชนะ อาถรรพ์ได้นะฮะทำให้นักโทษเสียชีวิตครับเพราะว่าเชื้อโควิดลงปอดครับ และก็ได้นำร่างมาประกอบพิธีฌาปนกิจที่วัดนะครับ แต่ปรากฏว่า พอไฟเผาร่างนี่ครับโลงไหม้ไม่เหลือซากแต่ว่าตัวร่างของศพเองไม่ไหม้ครับ ที่วัดบุญบานประดิษฐ์อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ทางด้านนักข่าวของไทยรัฐเองก็เลยเดินทางไปที่บ้านสำราญหินลาดนะครับหมู่8ตำบลกุดกว้างอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับเพื่อไปพบกับนางคำผู้คำสุขอายุ70ปีนะครับ ซึ่งก็เดินทางมาเก็บอัฐิของนายสนออายุ 41 ปี ลูกชายที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จากเรือนจำและก็นำศพมาประกอบพิธีฌาปนกิจศพที่วัดเมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาแต่ว่าสัปเหร่อและก็พระในวัดต้องจุดไฟเผาข้ามวันถึง 3 รอบจึงไม่หมดครับในช่วงเช้าของวันที่ 9 เมษายน ซึ่งก็เป็นความเชื่อว่าเกิดจากผู้ตายนะครับก็คือนายสนอนี่ครับ สักยันต์ลงอาคมไว้ที่ตัวทำให้ไม่สามารถเผาร่างได้ นักข่าวเองก็ต้องสอบถามเรื่องนี้ว่าเป็นข้อเท็จจริงเป็นประการใดครับหลังจากที่สัมภาษณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะฮะที่เรานำเสนอไปเมื่อเช้านี้ครับก็คือผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบุญบานประดิษฐ์ท่านก็เล่าให้ฟังว่าต้องใช้น้ำมันกี่ลิตรเผากี่รอบนะครับและต้องมีการบอกกล่าวอโหสิกรรมให้แก่เจ้าของร่างด้วยนะครับจึงสามารถเผาได้ครับ โดยทางด้านนางคำผู้แม่ของผู้ตายแม่ของนายสนอก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐบอกว่านะครับ <coughs> ลูกชายนี่คือเสียชีวิตนะครับจากการติดเชื้อโควิด -19 ในเรือนจำหมอบอกว่าเชื้อลามลงปอดจนเสียชีวิตพอนำศพมาประกอบพิธีฌาปนกิจศพที่วัดพระที่ทำพิธีบอกว่าร่างเผาไม่ไหม้จำเป็นต้องซื้อน้ำมันอีกรอบซึ่งพอเปิดดูก็พบว่าร่างกายยังอยู่เหมือนเดิมไม่เพียงแค่โลงศพและที่โลงหรือศพก็ไม่ได้เปียกนะครับ โลงหรือว่าศพก็ไม่ได้เปียกพระท่านบอกว่าต้องใช้น้ำมันไปกว่า200 ลิตร200 ลิตรครับใน ใช้เวลาเผานี่3รอบครับร่างถึงถูกเผาไม่หมดครับปกติแล้วคนเรานี่จะเผาเพียงแค่รอบเดียวและก็ใช้น้ำมันเพียงแค่ 30-40 ลิตรแต่คนนี้เผา3รอบใช้น้ำมันกว่า200 ลิตรจึงเผาหมดครับ นะฮะ นี่จากคำบอกเล่าของแม่ผู้เสียชีวิตนะครับ <coughs> โดยทางด้านคุณแม่เองก็บอกว่าโดยส่วนตัวเชื่อว่า เป็นเรื่องของอาคมที่ลูกชายนี่ ไปหาไปทำมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆประมาณ20ปีที่แล้วแต่ก็ไม่ทราบว่าได้มาจากอาจารย์ไหนนะครับซึ่งลูกชายก็ได้สักเสือเผ่นไว้ที่กลางอกและก็สักเก้ายอดไว้ที่ท้ายทอยครับ ที่เชื่อว่าเกิดจากของดีและก็มีอาคมนั้นเพราะสามีเองก็ชอบเล่นของเช่นกัน และก็เรียนวิชาของจริงมาแต่ไม่ได้ยุ่งเรื่องนี้นะฮะเรารู้มาเพียงเท่านี้คือไม่ได้ไปรู้เสาะแสวงหาหรือว่าสอบถามสามีหรือว่าลูกชายว่าไปสักกับใครที่ไหนเมื่อไหร่นะครับมีฤทธานุภาพเป็นอย่างไรบ้างก็รู้เพียงแค่คร่าวๆเพียงแค่นี้ และก็ตอนที่สามีเสียชีวิตก็เผาร่างนี่ไม่ไหม้เหมือนกันครับจนต้องให้หมอธรรมนะครับผู้ที่รู้นะครับ วิธีแก้นะครับมาทำพิธีจนสามารถเผาร่างของสามีได้จนกระทั่งมาถึงลูกชายก็เป็นแบบเดียวกันซึ่งทั้งหมดก็รู้เพียงเท่านี้แหละคุณนักข่าวนะครับสอบถามไปมากกว่านี้ ยายกับโบฮู้ยายฮู้แค่นี้ว่าซั่น <coughs> นี่คือทางด้านคุณยายนะฮะอายุ70ปีก็คือคุณยายคำผู้แม่ของผู้วายชนครับเล่าอย่างนี้ ในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวเองก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากเพื่อนของผู้ตายครับ เป็นคนประสงค์ที่จะเล่าเรื่องให้ฟังแต่ว่าไม่ประสงค์จะเปิดเผยตัวตน เล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องของดีอาคมนั้นตนกับผู้ตายนี่ครับคือนายสนอนี้ได้ของดีมาพร้อมๆกัน และก็ยืนยันว่ามีจริง เป็นของที่มีมาตั้งแต่สมัยสงครามตกทอดกันมาและตนเองกับผู้ตายเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ส่วนผู้ที่ทำของให้นั้นเป็นพระแต่ว่าตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วซึ่งเรื่องนี้ขอให้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าในส่วนตัวนั้นเชื่อว่าเป็นของจริงและก็มีอยู่จริงเพราะมีอะไรให้เห็นให้เชื่อมาโดยตลอดครับ และก็ไม่อยากให้ตีแผ่เรื่องราวออกไปมากกว่านี้ครับนี่เพื่อนของผู้ตายนะครับพูดแค่นี้ยืนยันว่าเคยไปเรียนมาจริงครับ ทีนี้ขณะเดียวกันครับ <coughs> ปรากฏข่าวอย่างนี้ไม่ได้มีเฉพาะข่าวบุคคลนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าไทยรัฐเองเขาก็ได้ไปเสาะหาเรื่องนี้มาเหมือนกันครับ ว่าข่าวลักษณะแบบนี้เคยเกิดขึ้น <coughs> มาในปีพ.ศ. 2564 ครับ ซึ่งนายอำเภอเองก็ ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะครับก็พูดในทำนองว่าคือไม่เชื่อว่าจะเป็นเหตุการณ์จริงครับ คือมีการยิงต่อสู้กับคนร้ายแต่คือคนร้ายโดนจับนะครับแต่ว่าพอไปหาหมอแล้วนะครับรอยที่โดนยิงนะครับเป็นเพียงแค่จุด แดงๆช้ำตามตัวครับ ก็พูดง่ายๆคือยิงไม่เข้าครับนะฮะแต่ว่าทางด้านนายอำเภอบอกว่ารอยที่เห็นนี่คงจะเป็นรอยครูดนะฮะระหว่างที่หกล้มละมั้งนะครับคงไม่ใช่ว่ายิงไม่เข้านะครับนายอำเภอบุรีรัมย์ก็ว่าอย่างนั้นครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่ผ่านมาครับวันที่ 26 พฤษภาคม 2564 นะครับ เหตุการณ์คนร้ายครับค้ายาดวลปืนกับฝ่ายปกครองของอำเภอเมืองบุรีรัมย์และก็มีคนเห็นว่าคนร้ายยิงไม่เข้ามีแค่รอยช้ำ ด้านนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์แจ้งว่าไม่น่าเกี่ยวข้องกับหนังเหนียวแต่อาจจะล้มกระแทกใส่หินลูกรังจึงทำให้เกิดรอยดังกล่าวนะครับ โดยกรณีที่นายธนนท์เมนไทยสงฆ์ครับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองบุรีรัมย์พร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่อส.ประมาณ10นายครับยิงปะทะกับนายพีรพงศ์หรือว่านายบังสุรินทร์สมบูรณ์อายุ32ปีนะครับเป็นชาวบ้านหมู่15ตำบลสแกซำอำเภอเมือง เนื่องจากว่านายบังซึ่งเป็นพ่อค้ายาเสพติดนะครับ รายนี้ครับยิงสาดกระสุนปืนใส่เจ้าที่ก่อนเจ้าที่เองก็จำเป็นด้วยความจำใจครับต้องมีการยิงป้องกันตนเองก็ยิงต่อสู้กันนานกว่า5ปีครับขอโทษ5นาทีไม่ใช่5ปี5นาทีครับ โดยเจ้าที่เองสามารถจับกุมนายบังได้และก็สาเหตุที่จับกุมได้นี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองยอมให้จับกุมโดยละม่อมครับ เนื่องจากว่ากระสุนของนายบังหมดแม็กครับ <laughs> หมดแม็กก็เลยยอมให้จับกุมครับและก็ถูกยิงเข้าที่ต้นขาซ้ายประกอบกับว่าปืนของนายบังเองก็หมดแม็กด้วยจึงยอมให้จับกุมโดยละม่อมครับ แต่เรื่องมันไม่จบตรงที่การจับกุมนะฮะเรื่องไม่จบครับ เนื่องจากว่าหลังจากนั้นนางธนสุการภูมิพงษ์ธนโชติอายุ 47 ปีครับซึ่งก็เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพก็คือรพสต.ครับลุมปุกอำเภอเมืองผู้เห็นเหตุการณ์และก็เข้าไปปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บเบื้องต้นยืนยันว่ามีรอยกระสุนอีก 5-6 นัด นอกจากจะถูกยิงที่หน้าขาแล้วนะครับที่ต้นขาแล้ว ที่โคนขาแล้วนะครับมีรอยกระสุนครับอีก 5-6 นัดถูกยิงตามหน้าอกและก็หน้าท้องของนายบังแต่เป็นที่น่าแปลกใจครับ คือกระสุนไม่เข้าเป็นรอยจ้ำๆคล้ายโดนคมกระสุนปืนครับว่าแล้วต้องโชว์ภาพให้ดูนิดหนึ่งครับนะฮะ อันนี้เป็นคำบอกเล่าของทางด้านพยาบาลวิชาชีพนะครับของรพสต.นั้นครับนี่ตามรูปนี้ครับเป็นรอยคล้ายๆกับรอยกระสุนปืนแต่ว่าไม่เข้าครับแต่ว่าเป็นแผล นะฮะประมาณ 5-6 นัดครับ นี่จากการเปิดเผยของทางด้านพยาบาลวิชาชีพนางธนสุการภูมิพงษ์ธนโชตินะครับอายุ 47 ปีครับ พอเป็นอย่างนี้ทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็เลยขอดูภาพหน้าอกของนายบังขณะที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ครับพบว่ามีรอยจ้ำๆคล้ายกระสุนปืนจริงครับ เพราะและก็ไม่มีรอยลากถูพื้นถนนด้วยเหมือนกับการหกล้มทั่วไปครับ เพราะว่าบริเวณอื่นก็ไม่มีรอยแต่ประการใดครับมีเฉพาะที่หน้าอก พอเป็นอย่างนี้ทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็เลยนะครับไป สอบถามกับทางด้านท่านนายอำเภอจริงครับ ว่าตกลงแล้วนี่เป็นรอยกระสุนปืนยิงไม่เข้าจริงไหมหรือว่าเป็นรอยหกล้มกับพื้นถนนแล้วก็หินแห่ บาดนะครับผม ทางด้านนายปิยะปิจนำครับนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์กล่าวว่าเรื่องดังกล่าวนี้จากการ ตรวจค้นดังกล่าวได้มีสายรายงานว่านายบังซึ่งเคยต้องคดียาเสพติดมาก่อนมีพฤติกรรมคล้ายจะส่งยาเสพติดจึงสั่งให้ปลัดความมั่นคงฝ่ายความมั่นคงนำกำลังนี้เข้าตรวจสอบตามแผนการปราบปรามยาเสพติดของกรมการปกครองโดยจากข้อมูลยังพบว่านายบังยังพกอาวุธปืนตลอดเวลาครับจึงได้กำชับให้มีการระมัดระวังและก็สวมใส่เสื้อเกราะกันกระสุนไว้และก็ให้ทำงานอย่างรอบคอบเบื้องต้นได้มีการขยายผลถึงกลุ่มผู้ร่วมขบวนการแล้ว ส่วนที่มีข่าวลือว่านายบังหนังเหนียวยิงไม่เข้านั้นส่วนตัวเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ครับ The impossible เหมือนกันครับร่องรอยที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นรอยจากการเข้าจับกุมแล้วก็ล้มลงหรือว่านายบังนี้อาจจะไปโดนอะไรมาก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้ครับนายอำเภอไม่เชื่อครับแต่ว่านางพยาบาลวิชาชีพนี่บอกว่าตัวเองเข้าไปทำแผลให้แล้วก็เจอร่องรอยดังกล่าวนะครับว่ามีรอยอยู่ 5-6 จุดคล้ายๆกับโดนกระสุนปืนแต่ว่ายิงไม่เข้านักข่าวเองก็เลยตามไปที่โรงพยาบาลจังหวัดที่นี้ครับว่ามันจริงไหมนะครับพอไปดูแผลแล้วอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ครับก็เป็นตามคำบอกเล่าของนางพยาบาลครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สอบถามทางด้านเจ้าตัวแต่ประการใดนะครับว่าไปแขวนหรือว่าไปสักยันต์หรือว่าไปทำอะไรมานะครับผู้สื่อข่าวก็ไม่รายงานเพียงแค่นั้นพอมาสอบถามนายอำเภอเองก็บอกว่าบ่เสือว่าท่านครับบ่เสือนะครับ ครับ นี่ก็เป็นความเชื่อของแต่ละท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมรายการนี้ด้วยครับนะฮะ แต่ถ้าเผื่อถามผมว่ามีความเป็นไปได้ไหม ก็มีความเป็นไปได้ครับผม นะฮะ เพราะว่าในโลกใบนี้มีอะไรหลายอย่างที่เราไม่สามารถอธิบายได้นะครับ ซึ่ง จะว่าไปแล้วกันโดยเฉพาะทางด้านอีสานจังหวัดบุรีรัมย์นี่ครับก็ชื่อว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่เขามีการเรียนวิชาอาคมนะครับ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับ ทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครับไม่มีอะไรที่จะสามารถล้มล้างกฎไตรลักษณ์ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปต่อให้มีวิชาอาคมนะครับผลสุดท้ายก็ล้มหายตายจากไปเหมือนกันและพระพุทธเจ้าเองก็ย้ำว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องของอจินไตยไม่ท่านไม่ขออธิบายและก็ไม่ใช่เครื่องมือที่จะทำให้สู่การบรรลุธรรมหรือไปสู่นิพพานได้เพราะฉะนั้นก็พระพุทธเจ้าเองก็ย้ำคืออย่าไปสนใจกับสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเป็นอุปสรรคกีดขวางของการที่เราจะไปสู่นะฮะการบรรลุธรรมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ไม่ควรที่จะไปใส่ใจเพราะว่าไม่ได้เป็นตัวช่วยส่งเสริมทำให้เราบรรลุธรรมหรือว่ามีกุศลกรรมเกิดขึ้นแต่ประการใดครับนะท่านพระองค์ท่านก็ว่าอย่างนั้นครับ แต่ถ้าเผื่อให้ผมแนะนำนะครับผมก็บอกว่าอ้าวถ้าเผื่อใครที่ทำงานมาจนจะเกษียณอายุราชการแล้วนะครับอยากจะหาบ้านนะฮะอยู่ที่ตัวเมืองไปมาสะดวกและก็ราคาไม่สูงมากนะครับ การดูแลก็ง่ายไปมาก็สะดวกแนะนำไปที่นี่เลยครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2นะครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับซอยรุ่งโรจน์ทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดน้ำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึง2คันด้วยกันเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่มีคุณภาพเพราะว่าตอกเสาเข็มทุกหลังวงกบประตูใช้ไม้แคนและก็ภายในโครงการเองก็มาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสวนสุขภาพแล้วก็รวมถึง สปอร์ตคลับด้วยซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศนะครับห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับ ถ้าเผื่อไปไม่ถูกนะครับโทรหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 045314469 บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับก่อสร้างด้วยวัสดุคุณภาพจาก SCG ครับ เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ 2 หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่ อิซูซุตังปากภาคอีสาน วารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริง แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับ เครื่องยนต์ 3.0 ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้านะครับตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับส่วนเครื่องยนต์ 1.9 ก็ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือก อย่างเช่นภาพนี้ก็เป็น ตัว Mu X ครับ เพราะว่าเขามีทั้งกระบะตอนเดียว กระบะแคป กระบะ 4 ประตู กระบะ 4 ประตูยกสูงที่เรียกว่ารุ่น Highlander หรือว่าจะเป็นออฟโรดก็คือรุ่น V-Cross และก็ตัวรถอเนกประสงค์ครับก็คือ Mu X ครับซึ่งออกแบบได้อย่างสวยงาม ภายนอกนี่ดูแล้วเหมือนรถ SUV ขนาดใหญ่เลยนะครับ ออกแบบได้สวยงามมากครับ ไม่ทิ้งคราบ ไม่มีเหลือหลงเหลือของคำว่าเป็นรถกระบะเลยครับ เป็นรถ SUV อย่างชั้นดีเลยครับ ภายในก็ฮารุฮาราประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานครับ เบาะนี่ก็เป็นเบาะคูลแม็กซ์อย่างดีเลยครับ ถ้าเผื่อจอดไว้กลางแจ้งกลางแดดครับ เวลาที่เราไปนั่งนี่เย็นสบายครับ เพราะว่าเป็นเบาะคูลแม็กซ์ครับ แล้วก็มีระบบของการจับภาพด้านหน้านี่กล้องถึง 2 ตัวด้วยกัน และมาล่าสุดนี้เมื่อเดือนตุลาคม 2564 นะครับเขามีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าเป็น Minor Change นะครับ นั่นคือปรับภายนอกภายในใหม่ แต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิม กระจังหน้าปรับใหม่ครับ ดูดีขึ้นกว่าเดิมอีก และก็เพิ่มสีเทาให้เป็นทางเลือกด้วย กระบะล้อแม็กก็ลายใหม่ด้วยครับ ทั้งกระบะตัวเดียวกระบะ4ประตูกระบะยกสูง Highlander นะครับ หรือว่าจะเป็น Off-Road V-Cross หรือว่าจะเป็น Mu X ครับ ท่านไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้ง 4 สาขาครับ ขณะเดียวกันทีนี้ครับ Easy ทีนี้ครับ Easy เองเป็นสาร Full Synthetic นะครับ สามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่อง ทั้งรถใหม่ป้ายแดง หรือว่ารถมือ 2 รถใช้แก๊ส รถใช้น้ำมันเบนซินหรือว่าดีเซลครับ เติมลงที่ห้องน้ำมันเครื่องครับ เพียงแค่ 10 นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้น เครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำ เพิ่มแรงม้า อัตราการเร่งแซงดีขึ้น คำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไร สัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับ เลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์ทั้ง 3 สาขา หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินสสยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมือง อุบลสวิตถนนคลังอาวุธ CVN ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือ ฝั่งวารินก็เรืองทวี5แยกวาริน ร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็ทางไปจังหวัดซิตี้เกต Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออก รถผมทุกคันครับเลือกเติม Easy เป็นทั้งผู้จำหน่ายและก็เป็นผู้ที่ใช้นะครับและก็ที่จำหน่ายมาไม่มีคำต่อว่าต่อขานจากลูกค้าแม้แต่คนเดียวครับ